สวัสดีครับ ผมช่างจิ๋วคูโบต้าบ้านดุงนะครับมื้อนี้กลับมาส่งรถ L50 คานบนอยู่อำเภอเพ็ญครับผมแล้วก็ผมจะบอกที่แนะนำส่งมอบการใช้งานของรถครับผม
จ้า เริ่มกันเลยจ้า
ไอ
ผมขออนุญาตขึ้นได้ป่ะครับอ้าว
ครับผมขึ้นนะครับผมก็คือว่า
<laughs>
เกียร์มันจะมีอยู่3ตัวนะครับก็คือมัน
ให้พี่เราเป็นคนเฮ็ด
ครับผม
จะมี 1 2 3ก็คือเตากระต่ายก็คือเขาเวลาใส่งานก็คือเขากระต่ายไว้ก็ได้
ครับ
เขาตายไว้เลยแล้วก็ตัวนี้เขาเกียร์1หรือเกียร์2ก็ได้เวลาใส่งาน
ครับ
เขาบ่ต้องมายุ่งมันบาดนี่ก็คือใส่เกียร์ shuttle ตัวเดียวครับ
ครับ
เดินหน้า
เดินหน้าถอยหลัง
ถอยหลังก็คือเขาบ่ต้องมาจับพวกเกียร์มันนี่แล้ว
ตัว shuttle ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์ป่ะครับ
เหยียบคลัตช์ทุกครั้งครับทุกตัวในระบบต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับแม้กระทั่งสตาร์ทเครื่อง
ครับ
สตาร์ทก็ต้องเหยียบค้าง
สตาร์ทเครื่องต้องเหยียบ
แล้วก็บัดนี้ชั่วโมงการทำงาน เราก็สังเกตเบิ่งเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็นระบบดิจิตอล
ครับ
มันบ่คือสายไม้ตัวเก่าตอนนี้มัน1ชั่วโมงละ ก็คือ1ชั่วโมง1นาที
มันแล่นไปแล่นมาอยู่ร้านมาจ้ะ
ราคา น้ำมันมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ผมเติมมาแล้ว25ลิตรแต่ว่าน้ำมันของเก่าจากโรงงานก็สิมีอยู่10ลิตรแล้วล่ะ10ลิตร 10กว่าลิตรแล้วมัน
ครับ
ถังตัวนี้มันจะบรรจุได้เกือบ40ลิตรครับถ้าแห้งถังครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเกจความร้อนก็เหมือน ไอ้ระบบ ไฟฟ้าก็คือมันจะบ่เป็นสายไหมถ้าสายไหมมันจะค่อยขึ้น แต่ว่าระบบตัวนี้ก็คือว่ามันขึ้นอยู่ฮอดประมาณกลางก็คือรถปกติเขาบ่ต้องไปตกใจ
ครับ
บ่แม่นว่าใส่นาทีหนึงแล้ว เกียร์ความร้อนขึ้นฮอดเครื่องจังซี่ มันก็คือปกติของมันครับ
มันเป็นแต่ตกใจตอนใดครับ
ตกใจก็คือฮอดสีแดง
ตอนขึ้น แดงเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าสีขาวเข้มๆนี่ก็คือบ่เป็นหยัง
ฮอดสีแดงมัน ปกติครับมันจะมีเสียงเตือนอยู่ครับ
ครับ
เสียงเตือนของความร้อน
ติดๆบ่
เขาเจ้าจะบอกไอ้เพิ่นจะบอกอยู่ว่ามันถ้าเขาก็มามันจะมีอยู่3จุดเดี๋ยวผมจะบอกอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ ผ่านหลังนะครับตัวนี้ก็คือ ยกขึ้นยกขึ้นยกลงแต่ว่า เวลายามเราใส่งานเรียบร้อยบัดนี้เราจะแล่นเข้าบ้านจังซี่นะครับก็คือพยายามล็อกหางเรื่อยๆล็อกหางก็คือตัวนี้
ครับ
ข้อดีของมันก็คือว่าเราล็อกน้ำมันให้บ่ให้ไปเลี้ยงปั๊ม
ครับ
บ่ให้ปั๊มกระแทก
ครับ
ถ้าปั๊มกระแทกถ้าเราบ่ล็อกหางเนี่ย มันจะเห็นผลอยู่ประมาณ ปีที่2 ก็คือว่าหางมันจะไหลลงเองเพราะว่า
ครับ
ล็อกหางบ่อยู่
โอลิงมันจะเริ่มสึกละ
ครับ
ก็คือมันกระแทกครับตัวนี้แล้วก็ไม่มีด้านหน้าตัวนี้มันจะเป็นคานบนมันจะยกได้สูงครับตัวนี้
ครับ
ก็คือมันจะแตกต่างจากไอ้ คานล่างตัวเก่า กับระบบขับเคลื่อน2เพลาก็คือนี่ครับหมายถึงว่ายามพอแล่นบนถนนก็คือ ให้ดันขึ้น
ครับ
แล้วก็เวลาใส่งานหนักก็คือ ขับเคลื่อน2เพลานะครับตัวนี้
ครับ
แต่ว่าเกียร์พยายามสังเกตดีๆนะครับตอนถ้าเกียร์2เกียร์หลัก2ตัวนี้ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งว่าง เขาโยกเดินหน้าไปรถมันก็จะบ่ไปต้องกลับมาเบิ่งจุดนี้นำเพราะว่ามันก็มีหลายคนอยู่ที่ว่าบ่เข้าใจตัวนี้ล่ะ
ครับ ครับ
ว่ารถบ่ไปเป็นเพราะสาเหตุนั้นก็คือว่า เกียร์ตัวนี้ว่างหรือว่าเกียร์ตัวนี้ว่างก็คือตัวใดตัวหนึ่งห้ามว่างนะครับตัวนี้
ครับ ช่วงนี้ อั่น ถ้าผานพรวนจั่งซี้ดินทรายจั่งซี้นี่ เขาเจ้าใช้เกียร์
ถ้า
กระต่ายใดดีครับ
พันพ่วนก็ต้องเบิ่งหน้าดินครับนาถ้าดินนวลดินแท้ๆกับปกติก็อยู่ประมาณเกียร์ 2ครับ
ให้สอง ครับ
2ก็คือว่าถ้ามันมีหินมีหนังก็ประมาณ1ครับก็คือเราต้องเบิ่งว่า
ครับ
พื้นที่ของเรามันมีต่อฝังดินบ่หรือว่ามีหินฝังดินบ่จังซี่ครับ
ครับ ถ้าเป็นโรตารี่ล่ะครับ ช่วงนี้
ลอตเตอรี่ก็คือกันครับแบบเดียวกัน
ก็ส่วนมากก็มีแต่1กับ2 1 กับ 2
แม่น 1 2แต่ว่า3นี่ผมบ่แนะนำครับเพราะว่ามันอันตราย เพราะการใช้งาน3นี่มันต้อง
PTO ถ้าโรตารี่บ้านเรา
นวลครับ
PTO นี่ใช้ อั่น
เกียร์พี่
540หรือ750
540ครับเพราะว่าข้างหลังมันจะ750นี่ก็คือว่า มันเอาไว้ต่อเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องพ่นยารอบมันจะจัดกัน
ครับ
แต่ว่าถามว่าใช้งานปั่นในบอร์ดได้คือกันแต่ว่าข้อเสียของมันมันจะแพ้เพลา
ครับ
ก็คือเราต้องรักษาตามไอ้ที่ว่าเพิ่นบอกมาก็คือว่าในรอบ540ก็คือมันปกติแล้ว
โอเคครับ
แต่ว่าถ้าเราจะไปปั่นในรอบ750เนี่ย อายุการใช้งานของเพลามันจะพังก่อน
อืม
เพราะรอบมันเร็วกว่ากันครับ
คันเขาผมเข้าใจถือว่าคันอยากได้ละเอียดกันคันใช้ไฮหนึ่งก็ลงมาจากอั่นเต่าสี่ไปจั่งซี้แม่นบ่ครับมันก็สิละเอียดแม่นบ่
ถ้าใส่ ครับแม่นถ้าสมมุติว่า เฮา มันต้องเบิ่งพื้นที่พร้อมครับถ้าโล ถ้าเข้าโล4เข้าโล3ก็ได้โล3โล4ก็ได้แต่ว่าให้นี่ต้อง1 2ครับ
ครับผม
ให้นี่ต้องใส่ประมาณ1 2 3นี่ มันจะเร็วโหดหรือว่ามันอันตรายแห้ง
โอเคครับขอบ
กับอีกอย่างหนึ่งคาดนะครับตัวนี้ คาดถ้ารถเขาจอดโดนๆหรือว่าจอดเป็น 2-3 เดือนสิเขาพยายามล็อกมัน
เราคาดไว้
ล็อกคาดนี่ครับล็อกคาดไว้เพราะว่าข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเขาบ่ล็อกคาดเนี่ย แผ่นคาดมันจะติดกัน
ครับ
ลาหนาแผ่นมันจะเป็นสนิมแล้วยามเขามาใส่งานอีกรอบนึงจะ ออกรถเกียร์นึงไม่ติดเสียงเครื่อง กะคำซ้ำๆกับคาดหมดเลยนะครับตัวนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนแผ่นคาดแม้กระทั่งคาดมีก็ตามเพราะหน้าแผ่นมันติดกันมันเป็นสนิมนะครับตัวนี้ กับมันจะมีโตบ่รับประกัน โตล็อกกันฟรีนะครับก็คือถ้าบ่จำเป็นเฮาก็อย่าไปวิ่นล้อ ที่ว่าเพิ่นให้ใส่นี่นะ ล็อกกันฟรีหมายถึงว่าล้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งฟรี
ครับ
หรือว่าเขาขามท่าหน้าหรือว่าล้อฝั่งหนึ่งมันตกหลุมเนี่ย
ที่ตมบ่ได้แม่นบ่
ก็คือให้ใส่ตัวนี้ อันนั้นมันล็อกกันลมเขาจะไปใส่เลยครับ
อืม
ก็คือว่าถ้าใส่ปุ๊บน่ะเพลามันจะเริ่มคดยุงในเขาเหลียวบ่เห็นดอก
อืม
เขาใส่ได้ขึ้นพร้อม แต่ว่ามันจะคดยุงในกับแกนในของมันมันจะคดหนีเทละมินเทละมินนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าประมาณรอบที่4รอบที่5มันจะเห็นผลแล้วครับรอบที่5เห็นผลเลย แต่เวลาเนี้ยเราจะใส่เนี่ยก็คือว่า ให้รอบเดินเบาที่สุด
ครับ
ล้อหน้าหลังตั้งมันตรงแค่นั้นเองพวงมาลัยห้ามแตะคันเร่งห้ามแตะพวงมาลัยนี่ก็คือว่าตั้งมันตรงแค่นั้น
ครับ ครับ
อย่าไปหมุนเด็ดขาดเลยครับ
โล โลหนึ่งพร้อมแม่นบ่ครับ
ครับก็คือ
เตาหนึ่ง
ให้รอบเดินเบาที่สุด
เบาที่สุดเตาหนึ่ง
เตาเลยครับ ครับคันเร่งนี่อย่าไปแตะเลย
ครับโอเค
เขาเหยียบลงแค่นั้นพอครับตัวนี้ กับมันจะมีตัวเกียร์ PTO ถ้ามันบ่ว่าง
ครับ
มันก็จะสตาร์ทบ่ติดอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ตัวที่สองครับลงมาข้างล่างนะครับตัวนี้มันจะมีตัวที่สองก็คือเป็นฟิวส์ไดสตาร์ท ฟิวส์ไดสตาร์ทนี่ฮะ ฟิวส์5แอมป์ ฟิวส์ไดสตาร์ทตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองมันจะเป็นฟิวส์รีเลย์สตาร์ท ตัวที่สองข้างบน ห้องใหญ่มันจะอยู่ข้างล่าง ห้องน้อยมันจะอยู่ข้างบนครับก็คือมันจะมีอยู่สองห้อง มันจะมีสองตัวนี่แหละที่ว่าเกี่ยวกับสตาร์ทบ่ติด
ครับ
เราสังเกตได้เลยครับเพราะว่าบางคน
บางคนมัน
บ่รู้จังซี่ก็คือว่า หาจุดบ่ได้เผลอๆ บางกรณีขี้ฝุ่นไปกองในมันยังบ่ขาดก็มีเขาก็ถอดออกมาคอก็ได้
อืม ครับ
บางคนว่าเอ้ารถคือสตาร์ทบ่ติดมันจะมี3จุด อีกจุดหนึ่งมันจะอยู่ใต้ท้องเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกรอบนึงตัวนี้ แล้วก็พวกน้ำมันเครื่อง เขาก็เช็คจุดนี้นะครับ มันจะขีดบนขีดล่างคือกัน แต่ว่าเราพยายามเช็คอย่าให้ต่ำก็ขีดใต้นี่ครับตัวนี้
ครับ
แต่ว่าน้ำมันไฮมันจะอยู่ใต้เบาะ นั่งคนขับครับ น้ำมันไฮดรอลิก
เติมฝั่งพู้นบ่
แล้วก็เช็คคือกัน แต่ว่าเติมเวลาเติมเขาเติมอยู่ข้างหลังนะครับน้ำมันไฮ
อ๋อ
แต่ว่าน้ำมันเครื่องเขาจะเติมอยู่ฝั่งข้างพุ่น แล้วก็ ความร้อนมันจะมีอยู่3ตัวที่ว่าเฮ็ดให้ รถเขาใช้งานในเครื่องมือ ก็คือหนึ่งละกรองอากาศ กรองอากาศมันจะมีอยู่2ตัว ก็คือตัวในนี่ ผมแนะนำคือว่าอย่าไปเป่าเลยเพราะว่ามันบางมันเป็นใยแก้วมันจะขาดเขาผ่าซุปน้ำมันหมาดเสร็จถูธรรมดาแต่ว่าตัวนอกเนี่ย ผมแนะนำให้เป่าก่อนออกทำงานทุกมือเลยเพราะว่าหนึ่งละความร้อน สองละเขาจะซอยประหยัดน้ำมันลงพร้อม
ครับ
ตัวนี้
เป่าจั่งใด
เตาในออกหน่อย
เป่าในออกนอกเนาะ
แล้วก็ตัวที่สองตะแกรงดอกหญ้า ตะแกรงดอกหญ้าเราพยายามถอดออกมาเคาะเรื่อยๆ ก็คือตัวนี้ครับ เพราะว่าบางรอบเขาใส่งานไป เครื่องมันจะเตือนเลยติ๊ดๆจังซี่เราก็มาเบิ่งจุดนี้ก่อน ว่าดอกหญ้ามันอั้นบ่จังซี่นะครับ ถ้าดอกหญ้าบ่อั้น มันก็จะมีอีกตัวหนึ่ง สายพานพัดลม ครับสายพานพัดลมกับพยายามเช็ค เรื่อยๆ สองข้างเลยเขาฟังใดฟังหนึ่งได้แต่ว่าข้างบนเขาจะเช็คมันนะครับเพราะว่ามันระยะห่างมันไกลเกินไป ถ้ามันย่านหลายความร้อนก็จะขึ้นเร็ว
มันมีคู่มือแถมมานำบ่
มีครับ
โอเค
ในคู่มือก็จะมีหลักอะเวลาถามมันย่านเขาปรับตั้งได้เลยปรับตั้งเองก็คือว่า คลายตัวนี้ออกก่อนเขาขันน็อตเบอร์12ตัวที่1ละ
ครับ
แล้วก็มันจะมีอยู่ใต้ใดอีก เบอร์12คือกัน
โอเคครับ
ออกมาเฮ็ดขันออกมาให้มันนั่นแหละก็คือเข่งเลยครับหลักขันเขาแค่นั้น3จุดที่ว่าเฮ็ดให้ความร้อนขึ้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ ไอ้ข้านข้อหนารุ่น50ตัวใหม่ ก็คือว่าเฮาบ่ได้เจาะข้านหนาแล้วนะครับก็คือระบายอากาศของมัน ระบายอากาศของมันนี่ก็คือว่าเพิ่นเจาะมาให้แล้วเพิ่นเจาะมาแต่โรงงานละก็คือว่าเฮาบ่ต้องไปเปิด
บ่ต้องไปจอคือจั่งรุ่น
เจาะอีกคือพวกรุ่น36 47รุ่นเก่า
ครับ
มันจะระบายเองอัตโนมัติของมันตัวนี้พวก32 40 50มันจะเฮ็ดออกมาใหม่หมดนะครับพวกนี้ก็คือว่ามันจะระบายเอง กับพวกน้ำรอเย็น มันจะเป็นน้ำวน หมายถึงว่าน้ำวนก็คือว่าเฮาบ่ต้องไปเติมเพื่อหรือบ่ ถ้าว่ามันลดลงมาซ้ำนี้เฮาก็อย่าไปตกใจเพราะว่าบางจังหวะเฮาดับเครื่องจังหวะมันดูดขึ้นไปมันอยู่ประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าอย่าให้มันต่ำกว่าขีดไตเป็นพ่อแค่นั้นเอง หรือบ่บางจังหวะเฮาใส่งานไปจังซี่ ความร้อนมันจะดันออกมาอยู่พี่แล้วครับก็มีเฮาบ่ต้องไปเติมเพื่อถ้าเติมเพื่อ
อืม
น้ำยามันจะเสียถิ่มเลยตัวนี้
แสดงว่าเช็คแต่ยามรถเย็น
เฮาเปิดได้เลยครับน้ำตื่นเช้ามาเฮาเช็คได้เลยว่าน้ำเฮาอยู่ประมาณใดเฮาอย่าเพิ่งไปสตาร์ทเครื่อง
อา ครับ ครับ
เฮาจะรู้ทันทีว่าน้ำเฮาอยู่ประมาณใด
เหมือนเราเช็กรถยนต์เนาะจ้ะ
ทุกเช้าทุกเช้า
แล้วก็โตไล่ลมไล่กลับ มันจะเวลาน้ำมันหมดถัง เปิดเลยนะครับเวลาเขาเติมน้ำมันลงไปเปิดไว้ หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็สตาร์ทรถประมาณจักนาทีหนึ่งให้เครื่องมันเดินปกติรอบ900ถึง 1,200 ถ้าปกติแล้วเราก็มาปิดเขาคือเก่าแค่นั้นเอง ก็คือเราบ่ต้อง ไปแยกมือ คือพวกรถรุ่นเก่า
ตัวนี้ ตัวนี้เปิดสวิตช์ค้างไว้ซื่อๆได้บ่
บ่ได้ครับ เปิดสวิตช์ค้างไว้บ่ได้ครับต้องเปิดตัวนี้
แสดง หมายถึงว่าเปิดตัวนี้แล้วเราเปิดสวิตช์ค้างไว้3รอบอะ ได้บ่
หมายถึงครับ
5วิแล้วก็ปิดสวิตช์ใหม่แล้วก็เปิด5วิปิดสวิตช์ใหม่เปิด5วิ
ให้มันเป็นนะครับ
ไล่ลม
อันนี้ผมก็ยังบ่ได้เคยเฮ็ดนะครับก็คือว่ามีตาเปิดแล้วก็สตาร์ทเลย
โอเค โอเคครับเปิดแล้วสตาร์ทแล้วก็จนเสียงมันเงียบ
สตาร์ทให้มันไล่ แม่นครับจนรอบมันเดินปกติครับผม
นิ่งแล้วก็ค่อยปิด แล้วค่อยมาปิด
ครับแล้วก็บางจังหวะมันจะ ไล่บ่เหมือนจักเทื่อจังซี่สมมุติ 4-5 นาทีเฮาปิดเขาแตะคันเร่งมันก็วูบอยู่จังซี่เฮาดับเครื่องเฮาก็เอาคีม คีมดึงสายตัวนี้ออกนะครับ
ครับสายล่าง
แม่นดึงออกแล้วก็ ปล่อยให้น้ำมันไหลเต็มสายแล้วก็สูบเขาเก่าแค่นั้น ก็คือว่าตัวนี้เป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองนี่ จนกว่าว่า ไออากาศมันหมดนะครับก็คือถ้าอากาศหมดในสายนี่ก็คือว่าน้ำมันมันจะเต็มสายเลย อากาศเพิ่นเน้นย้ำ50ชั่วโมงแรก นี่ครับ50ชั่วโมงแรก ตารางการเปลี่ยนถ่าย50ชั่วโมงแรกก็คือต้องเปลี่ยนกล่อง น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเครื่อง เพราะว่าทาง ศูนย์เพิ่นแนะนำมาว่า50ชั่วโมงแรกก็คือต้องเปลี่ยนหมายถึงว่าเพื่อเศษเหล็กตกค้างข้างในเราต้องเปลี่ยนถ่ายออกน้ำมันสะอาดก็ต้องเปลี่ยนก็คือตามตารางเลยแล้วก็400จะได้เปลี่ยนส่วนใหญ่ก็คือน้ำมันเครื่อง
ครับ
กล่องน้ำมันเครื่องกล่องโซล่ากล่องไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมันไฮ สุดใหญ่จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับทุก400ชั่วโมงมันจะได้เปลี่ยนนะครับ
อืม
4 8 12 50ชั่วโมงแรกเขาก็โทรเขาหาศูนย์เขา
อันนี้เรามีค่าใช้จ่ายของเราเองแม่นบ่ครับนี่50 ชั่วโมงแรก
ค่าใช้ แม่นครับเขาจะได้เสียแต่ค่าอะไร ค่ารถค่าแรงเพิ่นบ่ได้คิดนะครับ ทุกโต
ค่าเราแสดงว่าเราได้เปลี่ยนได้เสียค่ากรองเสียค่ากรองโซล่าร์เสียค่าทุกอย่างเนาะ
เสียค่ากรองกับน้ำมัน
แม่นทุก
อ๋อ
จ้ะ
อย่างครับแต่ว่า
ชุดใหญ่ชุดใหญ่นี่เท่าใดครับชุดใหญ่นี่
ชุดใหญ่สิตกประมาณ
4,000
4,000 กว่าบาทนี่แหละครับถ้าผมจำบ่ผิดนะ
โอเค
เพราะว่าแต่ว่าถ้า สมมุติว่ารถเฮาบ่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ปีหนึ่งยังบ่ฮอด ปี3เดือนยังบ่ฮอด400ชั่วโมงสิ แต่ว่ามันเหมือนประกัน เฮามาเปลี่ยน400เฮาก็ต้องได้เสียค่าสร้างค่ารถ
ครับ
ก็คือว่าในรับประกัน จะบ่ได้เสียค่าสร้างค่ารถแค่นี้เองก็คือเพิ่มเติมขึ้นตัวนี้
อืม กรณีรถจอดเนาะบ่ค่อยได้ใช้
แม่นกรณีถ้ารถใช้งานบางคนเนี่ย ใส่ไปถึง 2,000 ชั่วโมงแต่ว่า6เดือน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันบ่มีค่ารถค่าแรง
อืม
ก็คือเปลี่ยนได้ตลอด
ครับ
ในระยะรับประกันนะครับตัวนี้
ก็
6 เดือนบ่
บ่ในระยะรับประกัน
อันเด้1,500 ชั่วโมงอันเด้
ครับ 1,500 ชั่วโมงหรือว่าอยู่15เดือน15เดือนกับปี3เดือน
ครับประมาณนั้น
กับกองดักน้ำนะครับตัวนี้กองดักน้ำเขาก็พยายามสังเกตดีๆ ก็คือว่ามันจะบ่มีใส่ใน ลูกค้าหลายคนบางคนก็จะคิดว่ามันเป็นคือรถไถเดินตามมันบ่แม่น ใส่ในกองโซล่าก็อยู่ตัวนี้ อันนี้มันเป็นกองดักน้ำซื่อๆนะครับตัวนี้ก็คือว่าพยายามสังเกตเพื่อน้ำมันเฮาสะอาดไปเติมน้ำมันมากสิมันมีน้ำผสมลูกลอยสีแดงมันจะลอยขึ้นเลย แล้วเฮาพยายามสังเกตดีๆอย่าให้มันลอยเกินขีดขาวนะครับ ถ้าเกินขีดขาวน้ำมันจะเข้าหัวฉีดได้
ครับ
ถ้าลอยฮอดประมาณเนี้ย
สร้างเป็นเนาะ
เฮาก็ปิดวาล์วโซ่กันกองขัน
มันมันไล่
ครับ
เททิ้งแค่นั้นเอง อันนี้นะครับ
มันก็เรื่องปกติของมันล่ะ
แล้วก็ตัวที่ 3
มันเคยมากินมันก็มากินอยู่หั่นล่ะ
ตัวที่3ที่ว่าสตาร์ทบ่ติดนะครับมันจะมีตัวสาย safety รองลงมาจากเกียร์ PTO ตัวนี้แหละ สายตัวนี้เพื่อว่าเขาจอดไว้หนูกัดสายเส้นหนึ่งสิ หรือบอ ไฟไปงาไม้งามั่นไปทางมันขาดเส้นหนึ่ง
ซะส่วนมากมันมาขาดตัวช่องนี้บ่ครับ ส
เนี่ยแหละครับตัวเนี้ย
มาอ๋อเป็นขาดแต่ตรงเต้าเลย
ขาดหมดนี่ แมนขาดตรงเต้าเลยหรือบอบางจังหวะหนูไปกัดข้างในเขาหาบ่พอ มาสตาร์ทรถบ่ติดหรือว่าเขาใส่งานไปไม่ทางปุ๊บรถแล่นอยู่แต่ว่าเขามาดับเครื่องมาสตาร์ทใหม่มันจะบ่ติด
ครับ
แต่ว่าเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้าอยู่หน้าหรือว่า ไกลอำเภอไกลล้าน เขาก็ต่อตรงกันเลยครับตัดอีกเส้นหนึ่งมันขาด
ครับ
ต่อตรงกันเลยเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนข้อเสียของมันก็คือ เพลามันจะหมุนตลอดเวลาแม้กระทั่งเกียร์PTO ว่างมันก็หมุน
อืม
สมมติว่าเขาปั้นดินจังซี่เขาก็ต้องถอดเพลาต่อปั้นออกก่อน
ครับ
พอแก้ปัญหารถเข้าบ้านก่อนนะครับตัวนี้ กับการปรับพานตัวนี้มัน <coughs> การปรับพาน ก็คือว่าเขาต้องยืดแขน ถ้าดินแข็งครับเขายืดแขนออกเลยครับ ยืดแขนออกจากกันแล้วก็ให้สามใบหลัง สามใบหลังลงพื้น สามใบหลังลงพื้น แล้วก็สองใบหน้านะครับสองใบหน้าให้มันลอยเหนือพื้น นิดนึง ลอยเหนือพื้นอยู่ประมาณสัก นิ้วนึงก็ได้ครับ สามใบหลังลงพื้นมันจะลอยอยู่ประมาณนี้แหละเขาถามต่างพื้นที่เลี้ยวมันจะเห็นเลยครับ
ครับ
แล้วก็เพราะว่าอย่างบางคนปรับให้มันเสมอกัน รอบแรกสองใบหน้ามันจะบ่ถึงดิน
ครับ
แต่ว่าเขาลงรองที่สองรอบที่สองเนี่ยเพราะว่ารอบมันแข้งอยู่แล้ว หน้าดินเขาจะเสมอกัน ถ้าเขาปรับเสมอปุ๊บลงรอบที่สอง สองใบหน้านี่มันจะกินหลายกว่า กับถ้าเขาปรับได้แล้วเขาก็ พยายามตึงโซ่ไว้เลยนะครับตัวนี้ เราไปเลยอย่าให้มันย่าน ถ้ามันย่านโซ่เขามันจะขาดก่อนตัวนี้ ตอนน้ำมันให้เขาเติมอยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้
ครับผม
น้ำมันไฮดรอลิก ผานตัวนี้เขาต้องดูแล หลายกว่าผานป้องก็คือหมายถึงว่า เขาต้องเช็คลูกปืนตลอดเวลานะครับ ลูกปืน ทุกโตเลยนะครับตัวนี้ก็คือกุญแจขันออกมาแล้วก็ จระบีอัดเข้าไป
บ่มีรูอัดจระบีแม่นบ่ครับ
นะครับบอเขาเปิดเช็คได้เลยครับ เปิดตัวนี้ เปิดเบ้าตัวนี้ออกมา ยัดจระบีเพราะว่าอย่างถ้ามันแห้งปุ๊บเนี่ย หนึ่งแล้วลูกปืนมันจะแตกเร็วครับตัวนี้
ครับ
ก็คือว่าเขาต้องเช็คอยู่ประจำ เช็คก่อนออกทำงานนะครับเขาเปิดเบิ่งเลยกุญแจตัวนี้เบ้าตัวนี้ ทุกตัว แล้วก็การเขาจะเฮ็ดเป็นพาน ผาน6เป็นผาน5เขาก็ค่ายน็อต4ตัวนี้ครับ
ครับ
ค่ายน็อตตัว4ตัวนี้แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ให้มันหลวมจักหน่อยนึงเขาก็หมุนขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วก็เปิดตัวนี้ออก เขาก็หมุนมาค้างไว้
ครับ
แล้วก็สูบเขาก็แค่นั้นเองแล้วเขายับผานมานี่ครับยับผาน ก็คือมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับล็อกของมันตามล็อกของมัน ผานหลังนี่เขาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังครับ เขาก็ยับผานหน้าเข้ามา ตามล็อกของมันเรื่อยๆครับมันจะมีล็อกของมัน ผานตัวนี้ก็คือถ้าเขาเทียบเป็นผาน4ก็ได้ แต่ว่าผาน3นี่ผมบ่ค่อยอยากแนะนำปานใดเพราะว่ามันกินเลิกครับผานตัวนี้ ถ้าได้กินในโลกประมาณที่ก็มี ถ้าปรับลงเลิกรถจนรถจะบ่ไปพุ่นละครับตัวนี้ กับโตมักขี้เมา เขาอัดจระบีรอบแรกนะครับตัวนี้ อัดจระบีรอบแรก ผมบ่ให้อยากให้อัดเทื่อเดียวคือเต็มไปเลย ก็คือว่าถ้าเขาอัดเทื่อเดียวเต็มไปเลยเนี่ยนะ ใบมันจะบ่หมุนเลยเพราะว่ามันบ่มีแรง ก็คือเขาอัดผานไม้นี่อัดหน่อยแต่ว่าอัดดูก่อน
ครับ
เขาจะเพิ่งอัดเขาเทื่อเดียวเพราะว่า บางคน
ประมาณจักปั๊มประมาณจักปั๊ม
ก็คือว่าเขาลูกปืนมันจะมีอยู่2ตัวก็คือว่ามัน
เขาถึงมือนี่บ่
เขากะว่าแม่นครับกะว่ามันเข้าไปประมาณ เขาใส่กระบอกเสีย เอาพอตึงๆมือจักหน่อยนึง
ครับ
แต่ว่าให้อัดดูกันอัดประมาณจัก3เทื่อ ผ่านไม้นะครับ3มื้อ
อืม
ทุกมื้อแล้วก็เขาจะไปอัดหลาย แต่ว่าพวกนี้ต้องเลี้ยงตลอดเวลานะครับลูกปืนมัน กับตัวนี้มันจะมีออก จระบีจะออกได้เขาอัดให้มันออกขังได้เลย แต่ว่ามักขี้เมานี่มันจะบ่มีหม่องออก ถ้าอัดแน่นเข้าไป บางเทื่อค้างตัวนี้อาจแตกก็ได้เลยครับตัวนี้เพราะมันเป็นแรงดันข้างใน
ครับ
นี่ครับ เขาบ่เข้าใจตัวใดว่าลองถามก็ได้นะครับสอบถามได้เลยตัวนี้
หม้องนี้อั่นเขาบ่ได้เขาแสดงว่าเขาเซาใส่
บ่ได้เฮ็ดแบบแนวอัดมาเลยครับตัวนี้ ก็คือเขามีตะข่าย
ครับ
เปิดออกเลยตัวนี้ ว่าปรับ
จระบีอยู่ในรถอัดหม้องใดแหน่ฮึ
จระบีในรถมันจะมี
มีบ่
นี่ครับก้ามปู
ตามปูสอง
1 2แล้วก็มันจะมี ตัวยกข้างในอีกตัวยกผ่าน
คันยกว่ะ
ขั้นยกครับ
ครับสาม
3 4 อยู่ข้างใน
สามสี่คันยก
แล้วก็มันจะมีอยู่ ข้างหน้าครับลูกหมาก ลูกหมากซ้ายขวาแล้วก็ ตุ๊กตาหน้าหลังตุ๊กตาหน้าหลังนี่ก็คือ ในกรณีที่ว่าเขาเล่นหน้าน้ำเล่นหน้าน้ำเขาต้องอัดอยู่ตลอดเวลาทุกมือก่อนทำงานไล่จระบีเก่าออกครับ
ครับ
หน้าหลังก็คือว่าถ้ามัน ขี้ดินทรายมันจะผสมน้ำเข้าไป กับจระบีเขาต้องไล่ออกทุกมือเลยแต่ว่าถ้าหน้าแห้งนี่แนะนำให้อาทิตย์หนึ่งค่อยอัดก็ได้